ในเมื่อคุณเลือกที่จะเช่าวัตถุจากร้านเรา คุณต้องทำใจยอมรับกับความอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าร้านคุณรัตติการ ศูนย์รวมวัตถุอันตรายรอบโลก สินค้าทุกชิ้นรับรองความอันตราย ทั้งอันตรายต่อสิ่งที่คุณอยากกำจัด และอันตรายต่อตัวคุณลูกค้าเอง ก่อนที่คุณลูกค้าจะตัดสินใจเช่าวัตถุจากร้านไป เราขอแจ้งถึงกฎสักเล็กน้อย เพื่อประกอบการตัดสินใจของคุณลูกค้า กฎข้อที่หนึ่ง ร้านของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร้านตั้งอยู่ที่ซอย เอ็กซ์ เอ็กซ์ ให้เลี้ยวขวา เดินตรงไปจนเจอทางแยก ให้เลี้ยวขวาอีกครั้ง จะเจอร้านขายหนังสือร้านเล็กๆ ที่มีป้ายหน้าร้านเขียนเอาไว้ว่า อาร์ ที เค Book เมื่อเข้ามาในร้านจะเจอกับพนักงานชายหญิงสองคน ชื่อเพลินและเพลิง ให้แจ้งว่าร้านคุณรัติการ พนักงานจะนำผ้ามาปิดตาคุณ อย่าตกใจ ร้านคุณรัติการมีมาตรการห้ามลูกค้ารู้ที่ตั้งของร้าน หลังจากที่ทั้งคู่มั่นใจว่าปิดตาคุณมิดแล้ว เพลินจะพาคุณเข้าร้านรัติการด้วยเส้นทางพิเศษ ซึ่งคุณไม่ต้องรู้หรอก ในกรณีที่คุณแจ้งว่าถูกทีมงานของแม่หมอนวลจันทร์รบกวน พนักงานเราจะยื่นซองพลาสติกขนาดเท่าฝ่ามือให้ ภายในซองนั้นจะมีคำอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานสิ่งของที่อยู่ในซอง ให้คุณชำระค่าสินค้าเป็นเลือดเก้าหยด เพลิงและเพลินจะเตรียมอุปกรณ์ที่ทำให้เลือดคุณไหลออกมาให้ ไม่จำเป็นต้องแนะนำตัวเองให้พนักงาน หรือคุณรัติการรู้จัก การเปิดเผยชื่อตัวเองไม่ดีต่อตัวคุณเท่าไหร่หรอก โดยเฉพาะในพื้นที่ร้านคุณรัติการ กฎข้อที่สอง เมื่อเพลินพาคุณเข้ามาร้านคุณรัติการแล้ว เธอจะยังไม่เปิดตาคุณ ให้คุณรอสักครู่ ไม่เกินห้านาที จะมีมือเข้ามาแกะผ้าปิดตาให้คุณ ลืมตาขึ้นมา คุณจะพบว่าไม่ใช่เพลิน คนที่คุณเห็นเป็นพนักงานของร้านคุณรัติการโดยตรง เธอชื่อว่ารัตา รัตาจะแต่งเครื่องแบบของร้าน แต่ใส่แว่นตากันแดดสีดำสนิท อย่ารบเร้า หรือตั้งคำถามเกี่ยวกับแว่นของเธอ ถ้าไม่อยากหลอนเพราะรูกลวงโบที่ตา กฎข้อที่สาม ร้านคุณรัติการมีลักษณะคล้ายคาเฟ่ มีโต๊ะให้นั่งทั่วร้าน รัตาจะนำทางคุณไปยังโต๊ะที่เหมาะสมกับคุณ ห้ามโต้เถียง หรือแสดงท่าทีไม่ถูกใจกับโต๊ะที่เธอเลือกให้ มิฉะนั้นคุณจะถูกเธอไล่ออกจากร้าน รัตาจะกดกระดิ่งสองครั้ง ประตูร้านจะเปิด และคุณจะถูกบางสิ่งดึงตัวออกไป นอกร้านเป็นสถานที่อันตราย มีหมอกหนาปกคลุมไปทั่ว ภายใต้หมอกหนานั้น มีอันตรายอย่างที่คุณคาดไม่ถึงแน่ๆ และคุณไม่มีทางหนีพ้น กฎข้อที่สี่ กรุณาแจ้งรัตาให้ชัดเจนว่าต้องการอะไร และเอาไปทำอะไร หลังจากนั้นเธอจะหาสินค้าให้ตรงกับความต้องการของคุณ ให้คุณรอเธอสักพัก เราไม่อาจบอกระยะเวลาได้ ขึ้นอยู่กับสินค้าที่คุณต้องการ กฎข้อที่ห้า รัตาจะกลับมาหาคุณพร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคือคุณรัตติการ เธอมักจะส่งรอยยิ้มให้ลูกค้าเสมอ หากเมื่อใดที่คุณรัตติการเจอลูกค้าแล้วไม่ยิ้ม นั่นแสดงว่าสินค้าที่คุณต้องการอันตรายมาก มากถึงชีวิตของคุณ คุณรัตติการจะเข้ามานั่งและอธิบายวิธีการใช้งานสินค้ารวมไปถึงกฎและข้อห้ามต่างๆที่คุณต้องปฏิบัติตาม หากว่าคุณรัตติการยิ้มกว้างจนเหมือนว่าปากของเธอฉีกไปถึงหู เสียใจด้วยนะ สินค้าที่คุณต้องการช่วยอะไรคุณไม่ได้ คุณจะกลายเป็นเครื่องสังเวยคุณรัตติการแทน คุณอาจจะลองอ้อนวอนเธอดูก็ได้ แต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครทำสำเร็จ กรณีนี้เกิดขึ้นน้อยมากๆ ตั้งแต่ก่อตั้งร้านมา ก็มีเพียงแค่รายเดียวเท่านั้น กฎข้อที่หก สำหรับการชำระค่าสินค้า แล้วแต่ว่าสินค้านั้นคืออะไร คุณรัตติการจะแจ้งให้ทราบ กฎข้อที่เจ็ด เมื่อคุณชำระค่าสินค้าเรียบร้อยแล้ว ให้คุณเดินไปแจ้งกับรัตตาที่เคาน์เตอร์ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอจะกดกระดิ่งขึ้นมาสามที และนำผ้าผืนเดิมมาปิดตาคุณ ระหว่างนั้นเราขอให้คุณกล่าวขอบคุณ และก็ยิ้มให้เธอด้วย เธอจะอวยพรให้คุณโชคดี หลังจากนั้นเพลิงจะเป็นคนพาคุณออกมาจากร้านคุณรัตติการ ในระหว่างการเดินทางกลับไปที่ร้านหนังสือ คุณจะถูกสิ่งที่อยู่ภายใต้หมอกหนาเล่นงาน ห้ามคุณถอดผ้าปิดตาออกเด็ดขาด แม้จะได้ยินเสียงสั่งให้ถอดก็ตาม พนักงานของเราใช้ความสามารถที่มีทั้งหมดในการปกป้องคุณ แต่คำอวยพรจากรัตตาจะช่วยให้เพลิงไม่ต้องเหนื่อยมากนัก เพราะสิ่งที่อยู่ภายใต้หมอกเหล่านั้น ต่างก็กลัวละตามาก แต่คุณรัตติการน่ากลัวกว่าเยอะ กฎข้อที่แปด เมื่อเดินทางมาถึงร้านหนังสือแล้ว เพลิงจะเป็นคนแกะผ้าปิดตาให้คุณ ก่อนคุณจะเดินทางออกจากร้าน เพลิงจะยื่นสมุดเล่มหนึ่งให้ ด้านในเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องกฎที่คุณรัตติการแจ้งคุณไว้ แนะนำให้เอากลับไปด้วย หรือหากมั่นใจในความจำของตนเอง จะไม่เอากลับไปก็ได้ กฎข้อที่เก้า เมื่อกลับถึงที่พัก ขอให้ชำระล้างร่างกายให้สะอาด เสื้อผ้ารองเท้าที่ใส่ไป ขอให้คุณเผามันทิ้งซะ อย่าเสียดาย หากไม่อยากให้พวกสิ่งที่อยู่ในใต้หมอกนั้นหาคุณเจอ กฎข้อที่สิบ สินค้าจากร้านคุณรัติการจะเห็นผลภายในหนึ่งเดือน อย่าใจร้อน อย่าลืมทำตามกฎที่คุณรัติการแจ้งไว้ หากครบหนึ่งเดือนแล้วยังไม่เห็นผลลัพธ์ แสดงว่าคุณแจ้งรายละเอียดให้กับรัตาไม่ชัดเจน หรือคุณไม่ปฏิบัติตามกฎ กรณีที่คุณแจ้งรายละเอียดให้รัตาไม่ชัดเจน ห้ามนำสินค้าไปทิ้งเด็ดขาด ให้เดินทางกลับไปยังร้านหนังสืออีกครั้ง และแจ้งเหตุผลกับพนักงาน เขาจะพาคุณกลับไปที่ร้านคุณรัติการด้วยวิธีการเดิม ทุกอย่างจะปฏิบัติเหมือนเดิม ครั้งนี้คุณรัติการจะคิดราคาสินค้าเพียงครึ่งเดียว ในกรณีที่คุณไม่เห็นผลลัพธ์เพราะไม่ทำตามกฎ คุณรัติการจะต้อนรับคุณด้วยรอยยิ้มกว้างถึงหู คงไม่ต้องบอกนะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป หวังว่าคุณจะได้ใช้บริการจากเราในเร็วๆนี้ แล้วพบกัน จาก เพลิง และเพลิน ตอนที่หนึ่ง มิตร ฉันนั่งอ่านข้อความในกระดาษใบหนึ่งที่พบโดยบังเอิญ ข้อความในกระดาษนี้ดูแปลกๆ มันเต็มไปด้วยกฎที่ฉันเคยเห็นในนิยายแนวสยองขวัญ เขาเรียกว่าอะไรกันนะ อ๋อ Rule of Horror ใจหนึ่งก็อยากลองพิสูจน์ว่ามีร้านแบบนี้จริงๆหรือเปล่า อีกใจหนึ่งก็บอกว่าอย่าไปสนใจ ต่อให้มันมีจริง มันก็อันตรายไม่ใช่เหรอ รู้ตัวอีกที ฉันก็ยืนอยู่หน้าร้านหนังสือนั้นแล้ว ฉันมองป้ายที่เขียนว่า อาร์ ที เค Book ชั่งใจอยู่สักพักหนึ่งจนมั่นใจว่า ฉันน่าจะลองขอความช่วยเหลือจากที่นี่ดู เออ สวัสดีค่ะ ฉันเปิดประตูร้านเข้าไป และเอ่ยทักทายพนักงานชายหญิงสองคน ทั้งคู่หันมามองฉันด้วยสายตาเป็นมิตร พร้อมกับส่งรอยยิ้มที่ดูน่าอุ่นใจ สวัสดีค่ะ มีอะไรให้พวกเราช่วยคะ เสียงผู้หญิงคนนั้น ถ้าเป็นความจริงตามในกระดาษนั้น นี่คงเป็นเพลินสินะ เอ่อ ฉัน ฉันต้องการไปร้านคุณรัติการค่ะ ฉันก้มหน้ามองพื้นร้าน ในขณะที่พูดด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย หากเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงล่ะ ร้านคุณรัติการสินะคะ ดิฉันชื่อเพลินค่ะ มาค่ะ เชิญด้านนี้ เธอผายมือไปทางขวาของเคาน์เตอร์ที่ยืนอยู่ ฉันค่อยๆก้าวเท้าไปตรงนั้น หลับตานะคะ ในมือของเพลินถือผ้าปิดตาสีดำ เธอนำผ้านั้นมาคาดปิดสายตาฉัน เสียงมัดผ้าไปมาทำเอาใจฉันเต้นระรัว มันทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัวพร้อมๆกัน จับมือดิฉันไว้นะคะ ห้ามปล่อยเด็ดขาด จนกว่าดิฉันจะกระซิบบอกให้ปล่อยมือนะคะ ฉันพยักหน้าตอบรับเธอ ก่อนจะถูกดึงไปทางไหนสักทาง ฉันบีบมือเธอแน่นราวกับกลัวว่าจะมีใครมากระชากมือของเราออกจากกัน ไม่นานนัก เธอก็กระซิบเบาเป็นสัญญาณว่าถึงที่หมายแล้ว กฎบอกไว้ว่าห้ามฉันแกะผ้าออก ฉันจะยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอก มือเย็นชืดเข้ามาแตะโดนแก้มฉันจนฉันสะดุ้ง เสียงแกะผ้าดังขึ้นเบาๆ จนรู้สึกได้ว่าดวงตาเป็นอิสระจากผ้าผืนนั้น ฉันจึงค่อยๆลืมตาขึ้นมา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าร้านคุณรัตติการ ดิฉันชื่อรัตตา เป็นพนักงานของที่นี่ค่ะ รัตตาสวมชุดเครื่องแบบและใส่แว่นตาดำตามที่กระดาษแผ่นนั้นเขียนไว้จริงๆ กระดาษแผ่นนี้มันไม่ได้หลอกฉัน สวัสดีค่ะคุณรัตตา ฉันเหนื่อยทักทายเธอ มันไม่มีกฎข้อไหนห้ามฉันทักทายรัตตา เธอยิ้มน้อยๆให้ฉัน ก่อนจะผายมือไปทางโต๊ะซึ่งอยู่ไม่ไกล โต๊ะของคุณอยู่ทางนี้ค่ะ รัตตาเดินนำฉันไปที่โต๊ะตัวนั้น บนโต๊ะมีแจกันใส่ดอกไอริสสีน้ำเงิน ปูผ้าสีขาวปนเหลืองอ่อนๆดูสบายตา เธอหันกลับไปที่เคาน์เตอร์ และกลับมาพร้อมกับถ้วยชาถ้วยหนึ่ง กรุณาบอกความต้องการของคุณค่ะ รัตตายืนนิ่งรอคำตอบจากฉัน ฉันต้องการกุมารทองที่ช่วยเรื่องเมตตามหานิยม การงานประสบความสำเร็จค่ะ ฉันตอบกลับไป กรุณารอสักครู่นะคะ ระหว่างนี้ดื่มน้ำชาจากดอกคาโมไมล์ก่อนนะคะ เธอหันหลังออกไปด้านหลังร้าน ฉันหันไปมองถ้วยชาที่รัตานำมาเสิร์ฟ กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกคาโมไมล์ชวนให้ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ใจที่เต้นรัวในตอนแรกค่อยๆเต้นช้าลงอย่างเป็นปกติ ฉันหันมองนอกร้านด้วยความเคยชิน แต่ก็มองไม่เห็นอะไร เพราะผ้าม่านสีเข้มปิดทึบรอบร้าน ถ้าข้างนอกนั้นมีสิ่งลี้ลับอยู่จริงๆ ฉันก็คงไม่อยากมองเห็นมันดอกนะ เวลาผ่านไปราวครึ่งชั่วโมงได้ แต่ถ้วยน้ำชานั้นยังคงร้อนกรุ่นอยู่เสมอ คงเพราะมนต์หรืออะไรสักอย่าง สายตาฉันหันไปเจอวรตาเดินกลับมา พร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอดูสวยชวนหลงไหล รอยยิ้มประดับบนใบหน้าเธอทำให้ฉันรู้สึกดีใจที่สิ่งที่ฉันต้องการคงไม่ได้อันตรายมาก สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อรัตติการ เป็นเจ้าของร้านค่ะ น้ำเสียงนุ่มนวลที่เปล่งออกมาจากปาก เธอดูเป็นมิตรมากกว่าที่คิด ฉันยังจำประโยคในวงเล็บนั้นได้ เลยจินตนาการว่าเธอนั้นน่ากลัวไปแสนไกล เธอจับเก้าอี้ขยับถอยหลังไปเล็กน้อย ก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งตรงข้างฉัน ค่ะ ฉันจะ ฉันกำลังจะแนะนำตัวเอง แต่ก็ถูกคนตรงข้างยกมือห้ามไว้ ฉันตกใจกับท่าทีของเธอ ก่อนจะเริ่มจำได้ว่าในกระดาษนั้นเขียนไว้ว่าห้ามแนะนำตัวเองให้เธอรู้จัก ฉันรีบยกมือขึ้นมาปิดปากตัวเอง เกือบไปแล้วนะคะ เธอหัวเราะออกมาเล็กน้อย ก่อนจะหยิบวัตถุบางอย่างขึ้นมาวางบนโต๊ะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งตรงหน้าปรากฏเป็นตุ๊กตาเด็กผู้ชายขนาดเท่าฝ่ามือ แต่งกายด้วยชุดแบบจักรๆวงๆ ฉันพินิจมองสิ่งตรงหน้าด้วยความหวาดหวั่นใจเล็กน้อย ไม่ต้องกลัวค่ะ เจ้าสิ่งนี้อันตรายน้อยมาก แทบจะน้อยที่สุดในร้านเลย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีอันตรายใดๆเลยต่อคุณนะ ตราบใดที่คุณทำตามกฎที่ดิฉันบอก สิ่งนี้จะไม่เป็นอันตรายกับคุณแน่นอน แต่ก่อนที่ฉันจะอธิบาย รบกวนคุณตั้งชื่อเด็กคนนี้ก่อนนะคะ มิตร ชื่อมิตรค่ะ ฉันตอบเธออย่างว่องไว ฉันแค่อยากตั้งชื่อให้คล้องกับสิ่งที่ฉันต้องการ กฎต่อไปนี้ คุณต้องปฏิบัติตาม กฎข้อไหนที่บอกว่าห้าม ก็คือห้ามเด็ดขาด กฎข้อไหนที่บอกให้ทำ ก็ต้องทำ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของคุณ กฎข้อที่หนึ่ง สิ่งที่อยู่ในตุ๊กตานี้ เป็นวิญญาณของเด็กผู้ชาย ที่เกิดมาหายใจบนโลกมนุษย์ได้ไม่นาน เขาเป็นเด็กที่ขาดความรัก ความอบอุ่นเอามากๆ ขอให้ปฏิบัติกับเขาเหมือนลูก และเขาจะรักและดูแลคุณ กฎข้อที่สอง ก่อนนำมิตรเข้าบ้าน ให้คุณจุดธูปสิบหกดอก เป็นการบอกกล่าวเจ้าบ้านเจ้าที่ก่อน บอกว่าจะนำกุมารทองชื่อมิตรเข้ามาเลี้ยงดูในบ้าน เพื่อเสริมด้านเมตตามหานิยม การงานประสบความสำเร็จ ขอให้เปิดทางให้กุมารทองชื่อมิตรตนนี้ เข้าออกในบ้านได้สะดวก ปักลงที่กลางทางธูปหน้าศาล หากบ้านคุณไม่มีศาล ให้ปักลงบนพื้นในบริเวณบ้าน กรณีที่อยู่คอนโด หอ อพาร์ตเมนต์ ให้ปฏิบัติเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นจุดธูปอีกห้าดอก เป็นการอัญเชิญให้มิตรเข้าไปอยู่ร่วมกับคุณ อย่าลืมเรียกชื่อเขาด้วยล่ะ ปักไว้ที่พื้นดินในบริเวณบ้าน กฎข้อที่สาม ตั้งมิตรไว้บนโต๊ะโล่งๆบริเวณห้องรับแขก หรือหากไม่สะดวก ให้ไว้ในห้องนอนคุณมุมไหนก็ได้ แต่อย่าไว้หน้าห้องน้ำ คุณคงไม่อยากได้ยินเสียงเขากดชักโครกตลอดคืนหรอก มันน่าหนวกหูจะตายไป แล้วก็อย่าไว้ที่ปลายเท้าเด็ดขาด หรือว่าจุดที่เท้าชี้ไปทางเขา กฎข้อที่สี่ เขาชอบของเล่นเด็ก โดยเฉพาะรถแข่งนะ คุณสามารถถวายของเล่นเด็กให้เขาได้ทุกวันโกน ห้ามลืมเด็ดขาด ส่วนเครื่องดื่มเช่นนม น้ำแดง สามารถถวายได้ทุกวัน อย่าลืมบอกให้เขามากินด้วยล่ะ มิตรเป็นเด็กเรียบร้อย เขามักจะเก็บของเล่นเมื่อเล่นเสร็จ ไม่ต้องห่วงว่าบ้านหรือห้องคุณจะรก แต่หากเมื่อใดที่มิตรไม่เก็บของเล่น แสดงว่าคุณได้ทำผิดกฎข้อใดสักข้อแล้วล่ะ ตอนนั้นเขาจะเริ่มไม่เชื่อฟังคุณ และมีอันตรายต่อตัวคุณ กฎข้อที่ห้า หากคุณต้องการให้เขาติดตามคุณ ให้คุณบอกเขาและบอกสถานที่ที่จะไป เมื่อถึงสถานที่นั้นแล้ว ให้ถามว่าเขามาถึงหรือยัง ถ้าเขามาแล้ว คุณจะได้กลิ่นน้ำอบแบบโบราณเบาๆ กฎข้อที่หก มิตรจะช่วยคุณแค่เรื่องเมตตา เสน่ห์ การงาน บางทีเขาอาจจะช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยให้คุณด้วย ห้ามบอกให้เขาไปทำร้ายผู้อื่นเด็ดขาด เขาทำได้ แต่มันจะอันตรายต่อตัวคุณ กฎข้อที่เจ็ด หากจะพาผู้อื่นเข้ามาในบ้าน หรือว่าเข้ามาในห้อง บอกกล่าวเขาด้วย ไม่อย่างนั้นเขาจะคิดว่าคนนั้นเป็นคนแปลกหน้า และเป็นศัตรู อย่างที่บอก เขาจะช่วยเรื่องความปลอดภัยในชีวิตคุณด้วย กฎข้อที่แปด หากครบหนึ่งเดือนแล้วชีวิตคุณยังเหมือนเดิม โปรดนำมิตรกลับมาที่ร้านเรา เราจะทำการสอบถามความต้องการของคุณให้ชัดเจนอีกครั้ง ห้ามนำเขาไปทิ้งที่วัด หรือทางสามแพร่งหรือที่ไหนเด็ดขาด กฎข้อที่เก้า เมื่อไหร่ที่คุณทำผิดกฎ มิตรจะเริ่มไม่เชื่อฟังคุณ และจะอวยพรให้คุณเจอแต่เรื่องร้ายๆ หากคุณคิดได้ว่าทำผิดกฎข้อไหนไป ให้รีบขอโทษพร้อมกับถวายของเล่นชุดใหญ่ให้เขา เขาจะหายโกรธและกลับมาดีกับคุณเช่นเดิม แต่หากคุณจำไม่ได้ รีบนำมิตรกลับมาที่ร้าน และห้ามกลับมาที่ร้านเราอีกสามเดือน ส่วนของเล่นเหลืออะไรที่เคยถวายให้มิตร ขอให้เผาทิ้งทั้งหมด อย่าได้เสียดาย กฎข้อที่สิบ หากไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ชีวิตคุณก็ค่อยดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ไม่มีอะไรต้องห่วง หากเมื่อใดที่คุณรู้สึกพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้ว และไม่ต้องการบูชามิตรอีกต่อไป โปรดถือมิตรไว้ หลับตาตั้งจิตเพื่อสอบถามเขาว่าอยากกลับมาอยู่ที่ร้าน หรืออยากไปเกิดใหม่ หลังจากนั้น ให้คุณลืมตาและสังเกตที่ตา ถ้าตาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน นั่นคือเขาอยากไปเกิดใหม่ ให้คุณนำมิตรไปที่วัด แจ้งกับพระสงฆ์ว่าต้องการสวดส่งดวงวิญญาณที่อยู่ในตุ๊กตาไปเกิดใหม่ หากว่าตาเปลี่ยนเป็นสีขาว นั่นคือเขาอยากกลับมาอยู่ที่ร้าน ให้คุณนำเขากลับมาที่ร้านของเรา จริงๆแล้วเคยมีคนเอามิตรไปบูชาหลายคน ส่วนใหญ่ก็มักจะนำมาคืนเมื่อสมหวังตามที่ปรารถนาแล้ว เขายังไม่ไปเกิดใหม่ง่ายๆหรอก จนกว่าจะเจอดวงจิตของแม่เขา ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามาเกิดใหม่แล้วหรือยัง กฎก็มีเท่านี้ อย่างที่ดิฉันบอก มิตรเป็นอันตรายแทบจะน้อยที่สุดของร้านเรา แถมกฎต่างๆยังทำตามได้ง่ายๆ คุณพร้อมที่จะนำเขาไปอยู่ด้วยหรือยัง ฉันพยักหน้าช้าๆ กฎที่ว่ามาดูเป็นกฎง่ายๆ และฉันมั่นใจว่าฉันจะบูชาเขาได้ดีมากทีเดียว สำหรับการชำระค่าเช่ากุมารทองตัวนี้ ฉันจะขอรับเป็น อืม ปากกาน้ำเงินแท่งสีทองในกระเป๋าคุณ คุณรัติการชี้มาที่กระเป๋าที่ฉันสะพายมา ในขณะที่ฉันทำหน้าอึ้งเล็กน้อย เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันมีปากกาแท่งนั้น ฉันควานหาปากกาแท่งนั้นในกระเป๋า และหยิบมันส่งไปให้คุณรัติการ เธอรับไปพิจารณาอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าตอบรับ รบกวนคุณนั่งรอตรงนี้สักครู่นะ เดี๋ยวที่ฉันจะนำสินค้าไปแพ็คใส่ถุงให้ คุณรัติการลุกขึ้นจากโต๊ะ และเดินหายไปยังห้องห้องหนึ่ง ไม่นานนักเธอก็กลับมาพร้อมกับถุงในมือ หวังว่าสินค้าของทางเราจะทำให้คุณสมความปรารถนานะคะ เธอส่งยิ้มมาให้ฉัน และเดินไปทางประตูที่เพิ่งเดินออกมา ฉันก้มมองสิ่งที่อยู่ในถุง และเช็คสัมภาระของตัวเองจนแน่ใจว่าไม่ได้ลืมอะไร จึงเดินไปหารัตตาที่ยืนอยู่ประจำเคาน์เตอร์ คุณรัตตาคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พูดจบ รัตตาก็หันมายิ้มน้อยๆ พร้อมกับกดกระดิ่งขึ้นมาสามครั้ง ผ้าปิดตาผืนเดิมถูกนำมาผูกไว้เหมือนตอนมา ขอบคุณค่ะ คุณรัตตา ฉันไม่ลืมที่จะกล่าวขอบคุณและส่งยิ้มให้เธอ ขอให้โชคดีนะคะ รัตตาอวยพร ระหว่างนั้น ฉันก็รู้สึกได้ถึงฝ่ามือใหญ่ที่เข้ามาจับมือฉัน ในระหว่างทางกลับไปที่ร้านหนังสือ ฉันได้ยินเสียงเหมือนใครร้องครวญคราง เสียงกรีดร้องราวกับเจ็บปวดทรมาน รู้สึกเหมือนมีน้ำอะไรบางอย่างสาดเข้าใส่ โชคดีเหลือเกินที่ฉันปิดตาไว้แบบนี้ และฉันก็ไม่อยากรู้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นในระหว่างทาง ไม่นานนัก ฉันก็กลับมาถึงร้าน ที่รู้เพราะมีใครสักคนแกะผ้าปิดตาฉัน และว่านั่นก็เป็นเพลิงนั่นเอง ขอบคุณนะคะ ฉันเหนื่อยขอบคุณเธอ และหันไปมองเพลิงที่ยื่นสมุดมาให้ ข้างในเป็นกฎที่คุณคุยกับคุณรัตติกาลไป จะรับไปด้วยไหมครับ ฉันพยักหน้าขึ้นลง แม้จะมั่นใจว่าจำได้แน่ๆ แต่เพื่อความแน่นอน และฉันก็ไม่อยากประมาท ฉันรับสมุดนั้นไป แล้วก็ใส่ลงไปในถุง ก่อนจะออกจากร้านมา ฉันหันไปยิ้มให้เพลินและเพลิงที่ยืนยิ้มให้ พอกลับมาถึงที่บ้าน ฉันทำตามกฎที่คุณรัติการแจ้งไว้อย่างเคร่งครัด เรื่องดีๆเริ่มเกิดขึ้นกับฉันหลังจากผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ ไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ที่ก่อนหน้านี้เหมือนเขาจะมีท่าทีไม่อยากทำงานร่วมกับฉัน เพียงเพราะฉันเป็นน้องใหม่ เสนองานอะไรก็ผ่านทุกงาน ทั้งงาน ทั้งเงิน มันดีขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่น่าเชื่อ มีครั้งหนึ่งในระหว่างทางกลับบ้าน ฉันเกือบถูกจี้กลางทาง แต่มิตรก็มาช่วยฉันไว้ ถึงจะมองไม่เห็น แต่ฉันก็สัมผัสได้จากกลิ่นน้ำอบที่โชยมาเบาๆ มิตรคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยให้ฉันจริงๆ ฉันรู้สึกถึงความปลอดภัย และทั้งอบอุ่นในเวลาเดียวกัน เวลาผ่านไปสิบปี ฉันไม่ได้กลับไปที่ร้านคุณรัติการอีกเลย ในช่วงเวลาที่ได้มิตรมาบูชา ฉันพบเจอแต่สิ่งดีๆ ส่วนฉันเองก็รู้สึกรักและผูกพันกับมิตรอย่างบอกไม่ถูก ทำให้ฉันไม่เคยละเลยกฎที่คุณรัติการบอก ฉันรักและดูแลเขาเหมือนลูกของฉันจริงๆ วันนี้ฉันตัดสินใจอยากปลดปล่อยให้เขาได้เกิดใหม่ แม้ลึกๆแล้วอยากจะรั้งให้มิตรอยู่กับฉันต่อ ฉันหยิบมิตรขึ้นมาแนบอก หลับตาและสื่อสารกับมิตร สิบปีที่ผ่านมา เธอช่วยฉันไว้เยอะเลย วันนี้ฉันพอใจแล้ว และฉันอยากปลดปล่อยเธอ แต่ฉันก็ต้องถามเธอด้วย ว่าเธออยากกลับไปที่ร้านของคุณรัติการหรือเปล่า พูดจบ ฉันก็ค่อยลืมตาขึ้น และมองไปยังดวงตาของมิตรสสีน้ำเงินงั้นเหรอ น้ำตาค่อยๆพรั่งพรูออกมาจากดวงตาทั้งสองข้างของฉัน สมองนึกถึงคำที่คุณรัติการเคยบอกเอาไว้ มิน่าล่ะ ฉันรู้สึกผูกพันกับเธอเหลือเกิน ฉันกอดตุ๊กตาไว้แนบอก ร้องไห้สะอื้นออกมาเสียงดังอย่างไม่กลัวว่าใครจะได้ยิน กลิ่นน้ำอบโบราณลอยเข้ามา พร้อมกับสัมผัสที่เหมือนถูกกอด จึงทำให้ฉันสะอื้นดังมากขึ้น ฉันตัดสินใจพามิตรไปที่วัดแห่งหนึ่งริมแม่น้ำ แจ้งความประสงค์กับพระสงฆ์รูปหนึ่ง ซึ่งท่านก็ทำตามเจตนาที่ฉันร้องขอ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการ ฉันนำขี้เถ้าที่ได้จากการเผาตุ๊กตาตัวนั้นมาลอยอังคาร ขอบใจมากนะมิตร จากนี้ไปขอให้เธออยู่ในภพภูมิที่มีความสุข ฉันจะหมั่นสร้างกุศลให้เธอนะ คุณรัติการคะ เด็กตนนั้น เสียงระตาดังขึ้น อืม นั่นแหละ เธอยกน้ำชากลิ่นกุหลาบขึ้นมาจิบ ทำไมไม่บอกเธอไปล่ะคะ ว่าเด็กตนนั้นคือลูกของเธอในชาติอดีต ละตาถามด้วยความสงสัย ใครจะไปเชื่อล่ะละตา เรื่องแบบนี้ต้องให้พบเจอเอง รัติการรับรู้ได้ถึงดวงจิตที่กล่าวขอบคุณเธออยู่ไกลๆ เธอหลับตาพร้อมกับอวยพรให้เด็กตนนั้นได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี เตรียมตัวต้อนรับลูกค้าคนต่อไปได้แล้วละตา พูดจบ เธอก็เดินเข้าห้อง ทิ้งให้ระตายืนรอลูกค้าคนต่อไปที่กำลังเข้ามา ลูกค้าคนนี้ต้องการสินค้าแบบไหนกันนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ฮะโอ้โหนี่แค่ลูกค้าคนแรกนะครับอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากอาจจะไม่ได้มีเรื่องน่ากลัวเพราะว่าตัวของผู้หญิงคนนี้นะครับเขาสามารถทำตามกฎได้อย่างเคร่งครัดแล้วก็ทำถูกทุกข้อเลยแต่ก็แอบสงสัยเหมือนกันนะว่าถ้าเอ๊ะวันหนึ่งตัวของผู้หญิงคนนี้ทำผิดขึ้นมาตัวของมิตรจะทำอะไรผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างนะครับผม และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนที่มีนามปากกาว่าซินเกอร์เอ็มด้วยนะครับที่ได้เขียนเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ให้ผมได้เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวของนักเขียนท่านนี้นะครับสามารถแวะไป support นักเขียนได้ที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ